สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc Tournament ครับเจอกันอีกครั้งครับผมพากย์ให้คนดูเล่นครับ 5v5 ครับเพื่อนๆมาเล่นได้นะครับผมจดแต้มทุกอย่างให้ที่เพื่อนๆมาเล่นที่ Tticc Channel นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Win Rate นะครับ KDA ครับ Average Score แล้วผมจะคำนวณแต้มพวกนี้ออกมาเป็น MMR หรือ Matchmaking Rating นะครับซึ่งเป็นตัวคะแนนบ่งชี้นะครับว่าเพื่อนๆอยู่ในระดับไหนนะครับโดยที่เบสคะแนนอยู่ที่ 1,000 แต้ม ผมไลฟ์ทุกวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์ช่วงเวลา1 ทุ่มกว่าเป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ Tticc Channel มาดู comp กันฝั่งสีน้ำเงินครับก็ต้องเป็นทางด้านพี่สาขาผมทีครับตอนนี้อยู่ที่ 1 ของทางด้าน Tticc Tournament ซีซั่น 1 เลยนะครับ ซึ่ง คิกแนกกับคีล่าโดนแบนครับเขาเลยไม่สามารถเล่นได้นะครับต้องไปเล่นตัวอื่นแทนนะฮะ ส่วนทางด้านครับฝั่งสีแดงครับแน่นอนครับการโยนในปี 3019 ครับเป็นทางด้าน key player ครับอยู่อันดับ 2 ของ Tticc Tournament ซีซั่น 1 ครับ แล้ววอลคาร์ดกับเด็กสตาร์ก็โดนแบนแล้วก็เลือกเล่นเป็นตัวอื่นแทนนะครับเรามาดูกันครับว่าตานี้ครับฝั่งไหนจะชนะแล้วมันจะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนครับเอาไปติดตามกันได้เลยครับผม เชิญครับ มาดู comp กันหน่อยครับฝั่งสีน้ำเงินครับโมเลนป่าครับ carry เป็นทางด้านตรอนครับ ซีเนียลครับ roam ครับ mage ทางด้านนะครับเป็นทางด้านดาร์ซี่และ offlane ครับเป็นทางด้านแพนด้า ส่วนฝั่งสีแดงครับซาต้าครับเลนกลางครับ carry ครับเฮเตะ roam ครับเป็นทางด้านอิฟเนป ป่าเพนและทางด้านลิกเตอร์ offlane ครับแม่เข้าไปงัดกับแพนด้า2ที่ครับลิกเตอร์ โอ้โห บึ้มโดนด้วยครับ ซาซี่ เตะฟาร์มสบายครับแม่ โอ้โหหิวครับคุณหิวครับแม่เล่นซีเนียล โดนโชลูเกนไปไม่โดนครับโดนไปเม็ดเดียวครับโชลูเกน โอ้แล้วตรงนี้ยังไงครับโอ้โหหายมันคนละครึ่งหลอดครับ โอ้ลิกเตอร์แพนด้าครับแม่คุยกันแรงจัด แต่ก็น่าสนใจนะครับวันนี้ตานี้นะครับ ดาซี่ครับพี่สาวข้าวผมทีครับไม่ได้เล่นป่านะเป็นเล่นทางด้าน mage แล้วนะน่าสนใจว่าจะเป็นยังไงนะเขาเล่น mage โอ้แล้วทางด้านนะครับแม่ซีเนียร์กระโดดเข้าไปทีนึงครับสะดุ้งแล้วครับเนี่ยโอ้แล้วตรงนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับเพนเข้าไปลงรับตับแต่ใส่แพนด้าครับโอ้โหตายครับ first blood ไปเลยครับโอ้โห แม่แพนด้าเพลินไปหน่อยครับ โอ้แล้วทอนยิงใส่ไฮยาเตะครับ flicker เอาครับโอ้โหทอนครับ เรียกว่าเอาเยอะครับแล้วดีดาซี่เข้าไปบึ้มใส่ทันทีแล้วไฮยาเตะก็ตายไปเลยครับโอ้โหแล้วอิมเนียบจะรอดหรือเปล่าครับมีซาต้ามามาริตอนครับแต่ตอนนั้นยังไม่สี่ครับยังบินไม่ขึ้น โอ้เราตายไปคนละ1 kill ครับฝั่งสีแดงกับน้ำเงินแล้วโอ้โหลิกเตอร์เข้าไปคุยกับแพนด้าเอาอีกครับ งัดกันไปคนละทีสองเท รีบเจ็ดคีว่าทอนนะยิงป้อมมันเลยครับแล้วเปิดทางด้านโอ้แล้วทอนครับโอ้โหตีป้อมเพลินไปหน่อยครับเพนแอนโนเลเข้าไปเอาทันทีแล้วมีลิกเตอร์งัดเข้าไปรบกวนทางด้านพิโซดากอนครับแล้วเรียบร้อยครับตายไปเลยครับโอ้โหตายไปสามมาฝั่งสีน้ำเงินแล้วเสียพิโซดากอนไปด้วยครับโอ้โหลิกเตอร์ต้องชมครับ แม่แกเข้าไปงัดป่วนครับ โอ้แล้วซาต้าบินได้พอดีครับแม่จังหวะมันพอเหมาะพอเจาะพอดีครับ โอ้โห ขนมพร้อมนะอารมณ์พร้อมเล่นให้มันบวกให้ยับจัดไปคุณอาชีพไม่สนใจ Tticc Tournament มันหรอคุณอาชีพไม่ได้เข้ามา โอ้แล้วแพนด้าเข้าไปครับเอา คุยกับทางด้านซาต้าสักหน่อยครับแม่แล้วโดนล็อกแล้วครับซาต้าครับโอ้มีดาซี่เข้ามาครับโอ้ยังรอดอยู่ครับดาซี่ครับแม่แต่ลึกเกินครับขออภัยครับทางด้านซาต้ายังรอดอยู่แต่ทางด้านไฮเตะคุณได้บิดเข้าไปครับแม่ซาต้า flicker ทาน ไม่ใช่ซาต้าสิ ทางด้านดาซี่ครับ flicker ได้ทันนะผมซาต้าดาซี่งงไปหมด โอ้แล้วทางด้านครับซีเนียลกระโดดไถเข้าไปทางด้านไฮเตะทันทีครับแม่มีทางด้านอิฟเนปเนเธอเรียมช่วยไว้ครับติด stun กันไป โอ้แม่แข็งดีครับแม่ไฮเตะห้าวเลยครับตอนนี้ครับซาต้าจะบินรับแอร์ไรติดหรือเปล่าโอ้โหบินไม่ติดครับแม่แต่ยังได้อยู่ครับมีซาต้ามีทางด้านไฮเตะครับพอยิงอยู่ข้างหลังครับโอ้โหเกือบไปครับ แม่อิฟเนปแกแทงดีจริงๆแล้วมีเพลงเข้ามาแล้วครับโอ้โห ล้วงรับตับแตกโมเลนครับแม่แต่ยังรอดอยู่หรือเปล่าโมเลนโอ้แต่แอคนักเลดเกินไปหน่อยครับทางด้านเพนครับแม่แต่ยังได้อยู่ครับต้องชมอิฟเนปครับแม่โซนให้เพื่อนดี โอ้แล้วเอาต่อครับเอาลึกอีกแล้วครับแม่เป็นอย่างนี้ทุกทีครับฝั่งสีแดงครับเอาเยอะครับนี่ไงตายไปเลยครับทางด้านเพน โอ้ได้แล้วไม่กลับครับนี่ไงฮะเรียบร้อยเสียไป2ครับฝั่งสีแดงฮะ ได้แล้วไม่กลับครับ เฮ้ยคุณเชฟขอบคุณครับ Happy New Year ครับผมล่วงหน้าด้วยนะขอบคุณครับ100 ดวงครับไปเที่ยวไหนหรือเปล่าครับคุณเชฟสวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขมากๆครับผม ผมเล่นไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ๋อโอเคครับคุณเชฟได้ ขอบครับขอบคุณนะคุณเชฟครับผมครับ วันนี้ดาวรัวๆแล้วปีใหม่อยากให้มีปีใหม่ทุกวันเลยนะครับแม่ได้ดาวกระจายครับตลอดครับรัวๆ ถ้าปีใหม่ทุกวันน่าจะดีฮะ โอ้เลลิเตอร์อะไรครับเนี่ยสองคนนี้ครับแม่เปิดเอามาเอาดีฮันเตอร์ทันทีครับฝั่งทางด้านลิเตอร์ลาตาต้าบินครับแม่แต่ไม่ถึงครับโอ้โห บินเร็วไปหน่อย ไฮเตะได้ป้อม ทันทีครับแตะ
A blue team tower has been destroyed.
เดียวฮะ เอฟเนบครับคุยกับทอนครับแม่ไถทางด้านทอนทันทีแล้วเตะคุณไอบิดเข้าไปครับทอนไม่รอดหรือเปล่าโอ้เรียบร้อยครับตายไปแล้วทอน โอ้ทางซีเนียลจะรอดหรือเปล่าครับแม่เปิดวาร์ปตรงนี้เหรอครับถูกหรือเปล่าครับกดผิดหรือเปล่าครับเปิดวาร์ปใส่โพเลน แม่เฮเตะครับมีเน็บถึกมากๆครับโอ้โหคอยช่วยครับแม่เพลงตรงนี้ไอโนเลเข้าไปจอแพนด้าครับแต่แพนด้ารู้ทันกิ้งหนีไปก่อน แม่แปะ3-8 คิวครับฝั่งสีแดงนำครับตอนนี้ โอ้โหแล้วโดนป่วนป่าครับตรงนี้อ้อแล้วตรงนี้ ครับยังไงครับเพนกับลิกเตอร์ครับเขาไปเอาแพนด้าเรียบร้อยได้ป้อมไปด้วยครับตายไปอีกแล้วครับ
A blue team tower has been destroyed.
โอ้โหแล้วตรงนี้ครับโอ้โหเปิดทางด้านดีมากๆครับอิเทปครับโอ้แล้วเพนเข้ามามาริซอนครับตาต้าบินอีกครับเรียบร้อยตายไปเลยครับทางด้านสีเนี่ย ใจสุดผมชอบจัดไปครับคุณเชล อิเทปครับ ถึกจัดๆครับรับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะ30ได้แล้วนะผมว่า และเพนครับเปิดวิกเตอร์ดากอนทันทีครับมันไฟมันพลาดตรงที่สีน้ำเงินไปเปิดวิกเตอร์ดากอนแล้วไม่ได้เลยครับแล้วตายไป3โอ้แล้วโดนล็อก3ตัวกดล้างให้ครับทางด้านอิฟเนบครับโอ้โห สุดยอดครับ โอ้แล้วเฮเตะครับโดนแพนด้าครับเรียบหรือเปล่าครับไม่ได้ครับ แพนด้า damage ยังไม่พอนะฮะเฮเตะยังกลับบ้านได้อยู่ โอ้เดี๋ยวผมจะเอาฮิปเนบขึ้นเป็น main hero ให้คุณก้องแล้วนะ ดูจากตรงแล้วนะครับ เล่นดีขนาดนี้ครับต้องให้ครับ โอ้โหแล้วลิกเตอร์เข้าไปครับตรงนั้นเปิดไปลิกเตอร์ครับใส่แล้วซาต้าบินทันทีครับโอ้โหแต่ลงมาจะรอดหรือเปล่าครับเรียบร้อยตายไปเองครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเยอะเกินครับแม่แต่ก็ได้ไป1-1ครับได้ดาร์ตี้ไปแล้วลิกเตอร์โดนเก็บต่อตรงนี้ครับ โอ้โหรอดหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วได้โมเลนไปด้วยครับ แม่เกิด Endless Cycle มาทั้งสองคนเลยครับฝั่งสีน้ำเงินครับทางด้านดาร์ตี้แล้วก็โมเลน กลับมาอีกรอบครับแม่แล้วโดนล็อกครับรอบนี้ครับไม่มีล้างแล้วครับแม่แต่เฮเตะยังเลือดเต็มอยู่ยังโอเคครับแต่ทางด้านยิบเน็บไฮเทเรียมให้ทันทีครับโอ้ทอนติด stun ครับโอ้แต่ยัง dash รอดออกไปได้อยู่ครับแม่ แพนด้าดันบนแล้วเพนเข้าไปโซนแล้ว แม่จะเอาป้อมแล้วแพนด้าครับมีเพนมาแล้วลิกเตอร์เปิดเอาไปเติมแต่ไก่โหครับโอ้เรียบร้อยตายไปได้ป้อมแทนครับเสียสละชีวิตครับโอเคคุ้มอยู่
A red team tower has been destroyed.
4-13 ครับรอบนี้ครับ โอ้แล้วซาต้าบินสำเร็จบินสำเร็จไหมสำเร็จแล้วครับโอ้โหได้ดาซี่ไปครับแม่บินงงๆครับเกือบไม่สำเร็จครับได้ซาต้าโอ้แต่เสียทางด้านอิฟเนบไปครับแทงให้เพื่อนนานเกินไปคีปไม่มี โอ้โหโดนป้อมตีตายครับทางด้านอิฟเนบ ต้องระวังนะทอน late game ยังได้อยู่นะฝั่งสีน้ำเงินนะสีแดงอย่าเพิ่งประมาทนะ5-14ก็จริงนะแต่เขามี carry 2ตัวนะฮะ โอ้ วันนี้เข้าไม่ทันเลย เฮ้ยเกมที่3ยังมีครับแล้วทีนี้เอามาบินช่วยทางด้านโมเลนแล้วครับลิกเตอร์ครับกับซาต้าอยู่มีเพนเข้ามาล้วงรับตับแต่ซาต้าตายไปก่อนต้องลิกเตอร์ทางด้านเพนต้องแอคโนเลตหนีออกไปก่อนครับแพนด้าเนี่ย นันขวาแล้วครับนี่ฝั่งสี
A blue team tower has been destroyed.
แดงไม่กันป้อมเลยหรือไงครับน่าเรียบร้อยครับทางด้านทอนครับดึง ทันไม่ทันเครื่องครับตายไปเองครับแต่เพนก็ยังรอดอยู่ครับโดนดาร์ซี่ล็อกก็จริงแต่ยังหนีออก
Ultimate!
มาได้ทัน
A red team tower has been destroyed.
โอ้แล้วเสียป้อมไปทันทีครับแม่แพนด้าคนนี้ครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับแยกดันอย่างเดียว โอ้แล้วเพน warp ตรงนั้นผมเสียวไส้แทนว่ะโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะเพน แค่ไป warp ต่อ <laughs> โอ้ทีเดียว
A red team tower has been destroyed.
โอ้แล้วป้อมกระจายแล้วครับฝั่งสีน้ำเงินโมเมนตัมเริ่มมาครับแล้วเปิดครับ Dark Slayer ทันทีครับโอ้แล้วไม่ป้อมเปิ้มไม่กันครับฝั่งสีแดงครับไม่มีใครกันป้อมแล้วใครอยู่เลนครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเรียบร้อยครับเสีย Dark Slayer ไปแล้วครับฝั่งสีแดงครับ โอ้โห ต้องรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ครับอ๋อแล้วเพนครับเอโนเลตไปเอาแพนด้าครับแม่ได้เลยครับเรียบร้อยครับอย่างเร็วครับแม่เริ่มรำคาญครับดัน
Onslaught.
creep นักใช่ไหมฉันเอาเลยแล้วกัน อ๋อแล้วเพนเหมือนรู้ตัวครับ รีบหนีครับ7-16แต่การเงินไม่ห่างนะ เคเดียวเท่านั้นครับการเงินแล้วทางด้านอิฟเนตเขาเข้าไปซึมยื้อครับตรงไปนั้นแล้วเปิดเล่นเรียมครับแต่ไม่ทันครับตายไปก่อนครับโอ้แล้วเพนเข้าไปอัคโนเลตครับมีผู้เล่นติดตามทางด้านไอเตะแต่ได้ไปทั้งหมด2คิวครับแต่โดนโมเลนตีกระจายครับโอ้เรียบร้อยครับ
Bloodbath. Double kill.
โอ้โมเลนครับตีกระเจิงครับแม่ โอ้รอดหรือเปล่าครับเพน
Ultimate.
ต้องเดินหนีครับตอนนี้ครับแม่มีทางด้านลิกเตอร์ครับมาเปิดออยฮันเตอร์เอาทางด้านโมเลนครับ
Double kill.
โอ้โหและเรียบร้อยหรือเปล่าโมเลนแกไปสู้ในนั้นโอ้โหแล้วเลือดเด้งครับมีทางด้านธนูดูดเลือดหรือเปล่า
Bloodbath.
โอ้ไม่มีครับแม่เลือดเด้งเฉย สงสัยแกเอาทางด้านนี้คอวอรี่พัดมาหรือเปล่าครับ ให้พี่ตอบไปแล้วนะว่ามีตาไหมน้องปาไม่ฟังพี่พูดเลยครับ โอ้ มาเข้าๆออกๆชัวร์ครับอย่างนี้ครับไม่ดูพี่พากนะฮะ ตานี้ตาที่2ครับมีทั้งหมด3เกมนะพากให้นะครับ และเกมที่4เป็นนอกไลฟ์เหมือนเดิมนะวันนี้โอ้แล้วโมเลนแกยิงยับแล้วผมบอกแล้วนะครับอย่าให้เขาไปเกิดครับแล้วซาต้าบินออกมาก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะไอเตะจะรอดหรือเปล่าในด้านอิฟเน็ตเนทันเดมคอยช่วยชีวิตแล้วแต่ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันเพราะตรงนั้นไม่มีใครอยู่แล้วโอ้โหตายไป3นะครับฝั่งสีแดงครับ
Dominating.
โอ้โมเลนเกิดจัดแล้วครับตอนนี้ โอ้ฟาร์มจนได้เรื่องครับ
A red team tower has been destroyed.
มีทาง เดียวครับ ทางเดียวคืออะไรครับน้องมานาหวัดดีนะจ๊ะ โอ้ยตีเข้าไปครับเอาด้านเพนแล้วครับ โอ้และลิเตอร์ครับเคลียร์
Ultimate.
creep แล้วเสียสละชีวิตตัวเองออกไปครับแต่ creep ด้านซ้ายก็ดันครับด้าน บนก็ขึ้นมา
A red team tower has been destroyed.
เหลือเพนคนเดียวครับตอนนี้ และน่าจะต้องเสียไป ครับ
A red team tower has been destroyed.
ฮายาเตะครับโอ้โห โมเมนตัมมาดีๆไม่ชอบครับฝั่งสีแดงครับโอ้โหเรียบร้อยครับป้อมแตก ครับมันโซน
A red team tower has been destroyed.
พื้นที่มันเลยหายครับ แล้วทางด้านในช่วงเชฟครับ เก็บเพอร์เลียมครับโอ้โหตัวเองตายไปเลยครับโอ้แล้วแพนด้าเก็บซาต้าตายเป็นเอทครับฝั่งสีน้ำเงินเรียบร้อยครับจะจบบ้านเลยหรือเปล่าครับโอ้โหเพื่อนบอกจบบ้านเถอะเดี๋ยวฉันแทงป้อมให้แต่มีทางลิกเตอร์ครับมากันบ้านแล้วตอนนี้คียังไม่มีครับฝั่งสีน้ำเงินครับ
Legendary! Double kill!
โอ้เหลือลิกเตอร์คนเดียวครับอีก20วิเพื่อนๆจะเกิดครับแต่คีปกำลังจะเข้าครับโอ้ลิกเตอร์จะทำยังไง โอ้โหเปิดดีฮะยันเตอร์ครับเจ้าโมเลนครับแต่โมเลนแกยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
Ultimate!
โอ้โหโมเมนตัมครับรักษาไว้ไม่ได้ครับโดนสวนกลับมาครับฝั่งสีน้ำเงินชนะไปครับ โอ้โห โมเลนของเข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยครับโมเลน MVP ครับ938 11.7 ครับ โมเลนคงบอกไว้อดทนไว้เพื่อนๆนะ ฉันกำลังจะมาครับโอ้โหโหจริงๆครับฝั่งสีแดงครับเพนครับ925 9.3 ครับ โอ้โห 43% ครับ damage ทางด้านโมเลนครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับยิงยับตับแตกครับ